เงาจนตาบอดเลยครับ เงาจนตาแตกเลยครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมในส่วนของน้ำยาเคลือบเงานะครับโกก้านะครับ เอาใจคอคนรักรถนะครับผมไม่ว่าจะเคลือบในส่วนของแผ่นพลาสติกนะครับ เบาะหนังนะครับ เรียกว่าในส่วนของทุกจุดเลยนะครับผมสามารถเคลือบได้นะครับผม นี่เลยครับผมเมื่อเช้านี้ครับเคลือบนะครับไว้เลยนะฮะอยู่ได้นานนะครับ กันน้ำและฝุ่นไม่เกาะนะครับผม นี่นะครับผมวิบวับวิบวับเลยนะครับ เอาใจคอคนรักรถนะครับผมสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ราคาขวดละ59 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับผมนี่ครับใช้ดีเลยมาบอกต่อนะครับผม ในส่วนของน้ำยาตัวนี้ครับนี่ครับ เคลือบไว้แวกไว้นะครับ สวยงามครับผม เงานะครับ สวยงาม ฝากไว้ด้วยนะครับผมสนใจก็ ทักเข้ามาได้นะครับ สอบถามได้นะครับ ทิ้งที่อยู่ทิ้งเบอร์โทรไว้เลยนะครับใต้คอมเมนต์ไว้เลยนะฮะ ท่านใดที่สนอกสนใจนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมโกก้านะครับ น้ำยาเคลือบเงา เงาจนตาบอดเลยครับผม นี่ครับเคลือบในส่วนของเครื่องก็ได้นะครับ เช้านี้ครับ เคลือบไว้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสนใจนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม